ก็อย่างเป็นพาดหัวอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์สยามรัฐที่บอกว่าวิษณุห่วงกฎหมายกระทบเลือกตั้งเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ในกรุงเทพธุรกิจบอกว่าคาดพฤษภาคมการเมืองเข้มข้นวิษณุรับยุบสภาปมเสี่ยงแล้วก็เป็นพาดหัวข่าวอยู่ใน หน้าหนังสือพิมพ์นะคะวันนี้เป็นพาดหัวข่าวอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์อย่างไทยโพสต์ด้วยนะคะคุณผู้ฟังคะเกี่ยวกับคำให้สัมภาษณ์ของอาจารย์วิษณุเนี่ยแหละที่บอกว่าการเมืองส่อเค้าระอุแล้วก็ยังเป็นประเด็นลงกันอยู่นะคะในหน้าหนึ่งหน้าหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับด้วยไทยรัฐบอกว่าวิษณุฟันธงการเมืองถึงกลางปีมีโลดโผน แล้วก็ในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะอย่าง มติชนก็บอกว่าบัญญัติวิเคราะห์บิ๊กตู่หืดมาดูกันค่ะกับคำให้สัมภาษณ์ของอาจารย์วิษณุเครืองามนะคะรองนายกรัฐมนตรีค่ะก็มีการพูดถึงการทำงานค่ะพูดถึงการทำงานระหว่างนะคะการทำงานระหว่างรัฐบาลแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรในปี 2565 เนี่ยแหละค่ะว่ามีอะไรที่น่ากังวลหรือไม่โดยเฉพาะกับการแก้กฎหมายต่างๆเนี่ยนะคะท่ามกลางปัญหาสภาล่มในปีที่ผ่านมานี่แหละค่ะโดยทางอาจารย์วิษณุก็บอกว่า สภาในสมัยประชุมนี้เนี่ยจะจบในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งกฎหมายที่จะต้องเข้า พระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางการกีฬานะคะปี 2555 หรือว่าวาด้าเนี่ยกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับการเลือกตั้ง2ฉบับอีกนั่นก็คือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยพรรคการเมืองแล้วก็ร่างพระราชบัญญัติที่ว่าด้วยนะคะร่างพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยการเลือกตั้งสส รวมทั้งกฎหมายอีกหลายฉบับที่เสนอโดยที่ประชุมร่วมรัฐสภาซึ่งก็เป็นกฎหมายปฏิรูปเพราะฉะนั้นสมัยประชุมนี้เนี่ยจึงไม่มีอะไรตื่นเต้นโลดโผนแม้จะมีการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติก็ตาม ทางอาจารย์วิษณุยังบอกอีกด้วยค่ะว่าส่วนสมัยประชุมหน้าที่จะเปิดในเดือนพฤษภาคมนั้นมันจะมีกฎหมายงบประมาณปี 66 แล้วก็มีกฎหมายที่ไม่ใช่กฎหมายปฏิรูปที่เสนอเข้าสภาเดี่ยวซึ่งถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องว่ากันรวมทั้งมีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติก็จะเข้าสมัยประชุมหน้าอีก ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าแสดงว่าเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยเป็นช่วงตื่นเต้นของรัฐบาลใช่ไหม อาจารย์วิษณุก็บอกแล้วค่ะบอกไม่ได้พูดว่าเดือนพฤษภาคมแต่หมายถึงตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงเดือนกันยายนเนี่ยเป็นระยะเวลา120วันจะเป็นสมัยประชุมที่สามารถมีกิจกรรมทางการเมืองหลายอย่างเกิดขึ้น ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าถ้าหากว่ากฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้งผ่านการพิจารณาในช่วงสมัยประชุมเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยจะทำให้เกิดกระแสเรียกร้องยุบสภาไหม ทางอาจารย์วิษณุก็บอกเลยค่ะว่ากระแสเรียกร้องเนี่ยมีแน่และก็มีทุกวันซึ่งวันนี้ก็มีอยู่แล้วแต่จะสามารถตอบสนองต่อกระแสดังกล่าวได้หรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าบางที่อยากสนองก็สนองไม่ได้เพราะว่ากฎหมายลูกแม้จะมีผลบังคับใช้แล้วเนี่ยก็ยังมีรายละเอียดว่าจะต้องทำอะไรต่อไปภายในระยะเวลาที่กำหนด ส่วนจำนวนวันที่ระบุเอาไว้เนี่ยจะทำให้เห็นได้ว่าถ้าหากว่ายุบสภาไปก่อนก็คงจะยากลำบาก เช่นการแบ่งเขตเลือกตั้งที่ต้องแบ่งใหม่ซึ่งไม่แน่ใจว่าต้องแบ่งภายใน 90 วันใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรก่อน 90 วันนั้นก็คงไม่ได้ก็ยังไม่พูดถึงเรื่องของการประชุมเอเปกและก็ G20 ที่อินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพแต่ว่าพูดถึงระยะเวลาตามปกติเพราะฉะนั้นก็ต้องรอผลของกฎหมายลูกผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำเลยค่ะคุณผู้ฟัง ว่าถ้าหากว่ากฎหมายลูกยังไม่ผ่านการพิจารณาของรัฐสภาเนี่ยนายกจะยุบสภาได้หรือเปล่า อาจารย์วิษณุก็บอกว่ายุบได้แต่ว่ายุบแล้วเนี่ยเกิดปัญหา กติกาต่างๆยังไม่มีอะไรชัดเจนรัฐธรรมนูญเป็นเพียงแม่บทวางเอาไว้ซึ่งเดิมเนี่ยกำหนดให้กกต.เป็นคนวางรายละเอียดแต่ได้มีการตัดออกไป จึงยังไม่มีใครกำหนดได้ดังนั้นต้องรอกฎหมายลูกเท่านั้นค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกว่าถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมายุบสภาเนี่ยรัฐบาลจะสามารถออกพระราชกำหนดมาแก้ปัญหาได้ไหมอาจารย์วิษณุก็บอกว่าเป็นความเสี่ยงมากเพราะว่าการออกพระราชกำหนดเนี่ยรัฐบาลกำหนดฝ่ายเดียวสภาจะยอมหรือเปล่าที่จะให้รัฐบาลเนี่ยวางกติกาสำหรับเขาในการไปเลือกตั้งฝ่ายเดียวโดยที่เขาไม่มีสิทธิ์ร่วมพิจารณาว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยและถ้าว่าไม่เห็นด้วยขึ้นมาแต่ว่าเลือกตั้งผ่านไปแล้วเนี่ยจะให้ทำยังไงหรือว่าถ้าหากว่าพรก.ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแล้วการเลือกตั้งที่ผ่านไปแล้วและกกต.ได้แจ้งมาว่าใช้เงินประมาณ 5,600 ล้านเนี่ยจากเดิม 3,000 ล้านแต่ว่าตอนนี้ตัวเลขมันขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นปัญหาแหละค่ะผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำอีกบอกว่าที่ระบุถึงเรื่องเอเปกเนี่ยแปลว่ารัฐบาลจะต้องมีอำนาจเต็มเพื่ออยู่ทำหน้าที่นี้ใช่ไหมทางอาจารย์วิษณุก็บอกเลยบอกโดยหลักแล้วเนี่ยความคาดหมายของนานาประเทศเขาก็อยากประชุมและเจรจาตกลงกันกับรัฐบาลที่อำนาจเต็มในวันเจรจาแต่หลังเจรจาไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเพราะว่าถ้าหากว่าช่วงเวลาเจรจารัฐบาลไม่มีอำนาจเต็มเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะพูดคุยอะไรกันพอถามบอกว่าแสดงว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยควรจะมีอำนาจเต็มอยู่ที่การเป็นประธานเอเปกภายในปลายปี 65 ใช่หรือเปล่า แต่อาจารย์วิษณุก็บอกว่าสื่อมวลชนพูดเองและใครๆก็รู้ว่าควรจะเป็นอย่างไรละค่ะ ทีนี้มาที่คุณบัญญัติบรรทัดฐานค่ะผู้ฟังคะสสบัญชีรายชื่อและประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ที่ออกมาพูดถึงสถานการณ์การเมืองในช่วงปีนี้ว่าจะเป็นปีของการเลือกตั้งเพราะว่าเริ่มต้นเดือนมกราคมเนี่ยก็มีการเลือกตั้งซ่อมถึง3ที่ทั้งจังหวัดชุมพรสงขลาแล้วก็กรุงเทพเขตหลักสี่นอกจากนี้ก็ยังมีการเลือกตั้งท้องถิ่นเช่นการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครรวมไปถึงเมืองพัทยาซึ่งคาดหมายว่าจะต้องเลือกในปี 65 ซึ่งรัฐบาลก็ได้ขานรับแล้วว่าจะเป็นกลางปีแต่ก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นต้นปีก็ได้ยังไงก็ตามภายใต้การเมืองที่ร้อนแรงแบบสุดๆการเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยก็อาจจะต้องเลือกตั้งกันในปี 65 ด้วยเหมือนกันแม้นายกรัฐมนตรีไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นเพราะว่าอย่างน้อยก็คงอยากอยู่เป็นประธานเอเปกหรือว่าอยากจะอยู่ครบเทอมแต่ถ้าพิจารณาภายใต้สถานการณ์การเมืองที่ร้อนสุดๆในปีนี้เนี่ยเห็นทีจะข้ามปี 65 เนี่ยลำบากนะคะทางคุณบัญญัติออกมาฟันธงเลยว่านายกนะคะพลเอกประยุทธ์เนี่ยคงจะอยู่ข้ามปีลำบากแล้วล่ะแล้วก็การเลือกตั้งถ้าหากว่าดู ตามกฎเกณฑ์ตามระบบประชาธิปไตยเนี่ยก็ดูจะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ที่จะมีผลทำให้การเมืองร้อนก็คือช่วงหลังเราปฏิเสธไม่ได้ว่าการเลือกตั้งออกนอกรูปแบบกันมากขึ้นใช้ทุนแล้วก็อิทธิฤทธิ์มากขึ้นที่ชัดที่สุดก็คือการเลือกนายกอบจ.นายกเทศมนตรีและก็ล่าสุดเลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกอบต.ทั่วประเทศเนี่ย ทำให้คนเนี่ยโจทย์ขานกันมากว่าใช้เงินใช้ทองกันแบบโจงครึ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์กันแบบนี้ก็น่าประหลาดว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งเป็นเจ้าของเรื่องไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรเลยกลับบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรและมีเรื่องร้องเรียนมาบ้างซึ่งก็เป็นเรื่องปกติอ่ะนี่แหละค่ะก็เป็น ความเคลื่อนไหวเนี่ยนะคะที่ทางด้านของคุณบัญญัตินั้นได้ประเมินสถานการณ์การเมืองนะคะในช่วง ปี 2565 กันเอาไว้ทีนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะ วันนี้ข่าวข่าวหนึ่งแล้วค่ะที่จะเป็นประเด็นกันออกมาเนี่ยนะคะเพราะว่าตอนแรกมีข่าวว่าวันนี้จะมีการเปิดตัวพรรคการเมืองใหม่นะคะโดยการแถลงของคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์และคุณอุตมะเนี่ยนะคะสาวนายนแต่ปรากฏว่าล่าสุดนั้นนะคะทั้งคู่ออกมาเลื่อนการแถลงข่าวกันออกไปแล้วนะคะเนื่องมาจากสถานการณ์ของโอมิครอนนั่นเองค่ะโดยทางคุณวัชระกนิกาค่ะบุคคลที่ใกล้ชิดกับคุณสนธิรัตน์นะคะได้มีการโพสต์ Facebook เผยแพร่ข้อความของคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ว่าเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับวันนี้ผมได้รับการสอบถามมามากว่าจะมีการพบปะกันว่าจะมีการพบปะกับผมและท่านอุตมะเนื่องในโอกาสปีใหม่และมีความเข้าใจว่าเป็นวันที่ 3 มกราคมหรือไม่และด้วยสถานการณ์ปัจจุบันของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน ผมจึงขอเรียนทุกท่านว่าการพบปะพี่น้องสื่อมวลชนจะถูกเลื่อนออกไปก่อนหากสถานการณ์เอื้อมากกว่านี้จะขอเรียนเชิญให้ทราบต่อไปครับขอขอบคุณและสวัสดีปีใหม่ครับลงชื่อสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ค่ะ จาก ประเด็นการเปิดตัวพรรคการเมืองใหม่นะคะที่เลื่อนกันออกไปวันนี้มีข่าวอีกข่าวหนึ่งค่ะคุณผู้ฟังคะนั่นก็คือข่าวคราวของพลเอกพัลลภ ปิ่นมณีค่ะมีข่าวออกมานะคะว่าพลเอกพัลลภ ปิ่นมณีอดีตนายทหารยังเตอร์แกนนำจปร.7ค่ะได้ออกมาปรากฏตัวพร้อมกับคำพูดสำคัญเกี่ยวกับสถานะของตัวเองในพรรคเพื่อไทยนะคะจนเป็นที่ถูกกล่าวถึงเป็นอย่างมากเนี่ยนะคะโดยทางพลเอกพัลลภค่ะได้กล่าวบางช่วง ที่สำคัญว่ายังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์ทางด้านการเมืองอย่างใกล้ชิดแม้ว่าตอนนี้จะอายุ 83-84 แล้วก็ตามแต่ว่าก็ยังแข็งแรงเพราะว่าดูแลสุขภาพออกกำลังกายเลือกทานอาหารและเป็นทหารที่ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่โดยนะคะพลเอกพัลลภบอกว่าตั้งใจจะไปประชุมพรรคเพื่อไทยเมื่อช่วงวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมาที่ขอนแก่นเพราะว่าผมเป็นที่ปรึกษาพรรคและเป็นผู้ร่วมก่อตั้งพรรคมาแต่ปรากฏว่าไม่มีชื่อเกี่ยวข้องกันกับพรรคเพื่อไทยอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าโดนลบชื่อออกจากพรรคก็เลยไม่ได้เข้าร่วมประชุมผมน้อยใจมากจะเอาชื่อออกก็ควรจะบอกกันสักคำผมพร้อมเข้าใจว่าจะปรับโครงสร้างพรรคปรับภาพลักษณ์ของพรรคแต่ว่าควรบอกกันหน่อย ก็เลยโทรศัพท์เนี่ยนะคะพลเอกพัลลภบอกว่าก็เลยโทรศัพท์เนี่ยไปถามแกนนำของพรรคค่ะถึงเหตุผลเขาก็โบยบอกว่า ให้ไปถามคนที่อยู่ต่างประเทศผมก็แปลกใจว่าทำไม จะเห็นได้ว่าเอาชื่อทหารในพรรคเนี่ยออกหมดมีแต่ตำรวจผมก็น้อยใจนะทำไมไม่บอกกันสักคำผมก็อุตส่าห์ไปขอนแก่นเพื่อไปประชุมแต่กลับไม่มีชื่อหรือเขาอาจจะเห็นว่าเราแก่แล้วไม่มีประโยชน์มีไว้ก็ไม่ได้ปรึกษาหรือเปล่าแต่อย่าลืมว่า Old Soldier Never Die ที่ตอนนี้กำลังสู้กับ3ปอที่เป็นทหารเก่าแล้วก็คิดแบบทหารการเมืองและมีเครือข่ายโยงใยกับทหารถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งแล้วได้เป็นรัฐบาลขึ้นมาเนี่ยจะไม่เอาทหารมาช่วยงานเลยเหรอจะให้มีนายกหญิงควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอีกหรือเปล่าแล้วก็โดนรัฐประหารอีกนอกจากนี้ค่ะพลเอกพัลลภยังบอกอีกด้วยนะคะว่าไม่ใช่ว่าผมอยากเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแต่เพราะเป็นห่วงว่าไม่เอาทหารมาช่วยงานพรรคเลยเอาทหารออกหมดแบบนี้น่าน้อยใจช่วยพรรคเพื่อไทยมาเยอะตั้งแต่ก่อตั้งพรรคมาจะเอาออกก็ควรจะบอกก่อนจากนี้ก็คงจะกลับมาอยู่บ้านไม่ต้องทำงานการเมืองและไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าคอยเฝ้ามองอยู่อย่างห่วงๆว่าอะไรจะเกิดขึ้นและคอยเฝ้าดูอย่างห่างๆซึ่ง ทางด้านพลเอกพัลลภเองก็บอกว่า ทางตัวพลเอกพัลลภกับหมอชลน่านนะคะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็รู้จักสนิทสนมกันดีสมัยก่อนเวลามีปัญหาในพื้นที่ภาคเหนือก็ไปช่วยอย่าลืมนะว่า Old Soldier Never Die ค่ะโอ้ก็เป็นประเด็นนะคะที่ ถูกพูดถึงกันกับความเคลื่อนไหวของพลเอกพัลลภเนี่ยนะคะที่ปรากฏเป็นข่าวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งละค่ะแล้วก็มีการโยงไปถึงคนในต่างประเทศด้วยเนี่ยนะคะ ก็เลยกลายเป็นประเด็นในแง่ของข่าวคราวทางด้านการเมืองในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันแหละค่ะคุณผู้ฟัง เอาละค่ะจากประเด็นทางด้านการเมือง เราไปต่อกันกับนี่วันนี้นะคะมีข่าว ในหน้าหนังสือพิมพ์ ไทยโพสต์ค่ะวันนี้ไทยโพสต์ลงเอาไว้บอกว่าบิ๊กตู่ฝัน สางหนี้ครัวเรือน1มีนาคมดีเดย์คนละครึ่งเฟส 4ค่ะ วันนี้มีข่าวกันออกมานะคะคุณผู้ฟังคะจากทางด้านของคุณพรชัยธีรเวชค่ะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังค่ะออกมาบอกว่าตอนนี้กระทรวงอยู่ระหว่างเตรียมมาตรการคนละครึ่งระยะที่4ค่ะที่จะเริ่มในวันที่1มีนาคมนี้โดยเบื้องต้นนะคะผู้ที่ได้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งระยะที่3เนี่ยจำนวน 27.98 ล้านรายเนี่ยต้องกดยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะคะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง แต่ว่าไม่ต้องลงทะเบียนใหม่คือเหมือนการลงทะเบียนคนละครึ่งระยะที่3ส่วนผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนเลยก็ต้องสมัครผ่านทางเว็บไซต์เหมือนกับที่ผ่านมาและสำหรับมาตรการช็อปดีมีคืนนะคะ ที่เริ่มต้นไปตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเนี่ยแล้วก็จะยาวไปถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์โดยผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยสามารถนำค่าใช้จ่ายจากการซื้อสินค้าและค่าบริการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหนังสือ e-books และก็สินค้า OTOP เนี่ยภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ว่าไม่เกิน 30,000 บาทเอาไปหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับปีภาษี 2565 ค่ะซึ่งจะยื่นแบบและชำระภาษีในช่วงต้นปี 66 และก็ยังสามารถใช้สิทธิ์มาตรการคนละครึ่งระยะที่ 4 ได้เช่นเดียวกันกับผู้ได้สิทธิ์คนละครึ่งระยะที่ 3 ก็สามารถใช้สิทธิ์ช็อปดีมีคืนได้เช่นเดียวกันเพราะว่าช่วงเวลามันไม่ทับซ้อนกันนะคะซึ่งมาตรการคนละครึ่งระยะที่4เนี่ยก็ยังไม่ได้สรุปเลยค่ะว่าจะให้วงเงินเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ระหว่างจัดสรรงบประมาณนะคะที่จะนำมาใช้ค่ะ และขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ฟังคะ นายกรัฐมนตรีค่ะนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก็มีการโพสต์ Facebook นะคะประยุทธ์จันทร์โอชาว่าในปี 2564 ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่ประเทศไทยและก็ทั่วโลกเนี่ยต้องเผชิญกับปัญหาโควิดรวมทั้งปัญหาอื่นๆโดยเฉพาะกับปัญหาด้านเศรษฐกิจที่เป็นผลนะคะมาจากการปิดประเทศรวมทั้งปัญหาที่หมักหมมมานาน ก็รู้สึกยินดีที่มาตรการต่างๆนะคะที่ได้สั่งการไปเนี่ยมีส่วนคลี่คลายหลายปัญหาให้มีแนวโน้มที่ดีขึ้น ก็ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นการจัดการปัญหาโควิดรัฐบาลสามารถจัดหาวัคซีนได้ตามเป้าหมายแล้วก็ฉีดวัคซีนฟรีให้กับประชาชนได้มากกว่า100 ล้านโดสค่ะก็เรียกว่าเร็วกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้แล้วก็2การเปิดประเทศก็ช่วยให้เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัวแล้วก็มีแนวโน้มขยายตัวสูงขึ้นกว่าเดิมในปีหน้าดัชนีความเชื่อมั่นปรับตัวสูงขึ้นทุกภูมิภาคทั้งภาคเกษตรกรรมอุตสาหกรรมบริการและก็การลงทุนเศรษฐกิจไทยพร้อมกลับมาทะยานอีกครั้งหนึ่งในปี 2565 ค่ะแล้วก็ 3 โครงการคนละครึ่งค่ะก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจและก็รักษากำลังซื้อในประเทศไทยได้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะกับเฟส 3 มียอดการใช้จ่ายสะสมกว่า 200,000 ล้านบาทและพร้อมขยายนะคะเป็นเฟส 4 ในช่วงเดือนมีนาคมไปจนถึงเมษายน และก็ยังมีโครงการค้ำประกันสินเชื่อค่ะที่สามารถช่วย SME ให้เข้าถึงแหล่งทุนได้ถึง 2.4 แสนล้านและนอกจากจะรักษาระดับการจ้างงานแล้วเนี่ยก็ยังสร้างการจ้างงานใหม่ได้มากกว่า 2.65 ล้านตำแหน่งด้วยกัน และก็ยังมีโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่สามารถช่วยเหลือชาวนาไทยได้ 4.7 ล้านครัวเรือนเป็นเงินมากกว่า 80,000 ล้านบาท นายกรัฐมนตรีค่ะคุณผู้ฟังยังโพสต์อีกด้วยว่าสิ่งที่ทำให้กังวลใจแล้วก็เป็นห่วงกับประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างมากเนี่ยก็คือปัญหาหนี้สินครัวเรือนค่ะ ซึ่งก็ถือว่าวิกฤตโควิดเนี่ยมันยืดเยื้อมานานกว่า 2 ปี มันก็ยิ่งไปซ้ำเติมให้ปัญหาเนี่ยมันหนักหน่วงมากขึ้นไปอีก จึงได้สั่งให้ทุกหน่วยงานนะคะที่เกี่ยวข้องเร่งผ่อนคลายความเดือดร้อนแล้วก็แก้ไขปัญหาหนี้สินที่เกิดขึ้น โดยทั้งปี 64 ค่ะ มีการดำเนินการไปแล้ว 8 ด้าน ก็คือแก้ปัญหาหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.
และก็ 2 ไกล่เกลี่ยการปรับโครงสร้างหนี้ผ่านกลไกธนาคารแห่งประเทศไทยและสถาบันการเงินของรัฐ และก็ 3 แก้ปัญหาหนี้ในการเช่าซื้อรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์ 4 แก้ปัญหาหนี้สินข้าราชการ 5 ปรับลดและทบทวนโครงสร้างและเพดานอัตราดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมรวมทั้งการออกมาตรการคุ้มครองสิทธิ์ของลูกหนี้ค่ะ 6 แก้ปัญหาหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล 7 แก้ปัญหาการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของประชาชนรายย่อยและก็ SME และก็ 8 นะคะปรับปรุงขั้นตอนในกระบวนการยุติธรรมซึ่งยังต้องดำเนินการต่อเนื่องให้มากขึ้นไปอีกโดยตั้งเป้าหมายว่าให้ปีนี้นะคะปี 65 เนี่ยเป็นปีแห่งการแก้หนี้ภาคครัวเรือนให้สำเร็จให้ได้ โดยนะคะ2กลุ่มอาชีพสำคัญที่เป็นเป้าหมายแล้วก็มีปัญหาหนี้สินที่หมักหมมมานานนั่นก็คือกลุ่มข้าราชการครูและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะนายกบอกว่าได้สั่งการให้ทางกระทรวงศึกษาธิการร่วมกันกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเร่งดำเนินการโดยด่วนนะคะตามแนวทางที่ได้วางเอาไว้ทั้งการยุบนะคะยอดหนี้การปรับลดค่าธรรมเนียมปรับปรุงระบบการตัดเงินเดือนการพักชำระหนี้การปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ โดยเนี่ยนะคะควรจะมีเงินเหลือใช้เนี่ยไม่ต่ำกว่า 30% ของเงินเดือนค่ะและยังไงก็ตามนายกยังโพสต์อีกด้วยนะคะคุณผู้ฟังเขาว่าแม้ว่าอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นมากนะคะในปี 64 กับประเทศของเราและทั่วโลกแต่ว่าไทยเราเองก็สามารถผ่านมาได้ด้วยความสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้รวมทั้งประเทศไทยก็ยังก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีศักยภาพระดับโลกที่ทั่วโลกนั้นจับตามองทั้งความแข็งแกร่งด้านระบบสาธารณสุขในอันดับ 5 ของโลกประเทศที่น่าเริ่มต้นทำธุรกิจที่สุดในอันดับ 1 ของโลกและกรุงเทพก็ยังเป็นเมืองที่น่ามาทำงานและท่องเที่ยวอันดับ 1 ของโลกและไทยเองก็เป็นท็อป 10 ของประเทศที่มีวัฒนธรรมและน่ามาเยือนมากที่สุดทำให้เชื่อมั่นได้ว่าปีนี้ค่ะปี 65 เนี่ยจะเป็นปีแห่งการต่อยอดของไทยจากศักยภาพและก็ความสำเร็จท่ามกลางวิกฤตนะคะที่เราได้สร้างเอาไว้ตลอดปี 64 ซึ่งจะเป็นการต่อยอดอย่างมั่นคงยั่งยืนด้วยโอกาสดีๆที่เราจะได้รับตลอดทั้งปีแล้วค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นโพสต์นะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้โพสต์เอาไว้นะคะในเพจ Facebook แล้วค่ะ มาต่อกันกับนะคะในอีกข่าวหนึ่งคุณผู้ฟังนั่นก็คือข่าวคราวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ7วันอันตรายค่ะปรากฏว่า4วันนะคะก็มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยปาเข้าไป226ศพแล้วนะคะวันนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งแหละคุณผู้ฟังคะที่ขึ้นหน้าหนึ่งกันอยู่นะคะตามหน้าหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับในเช้าวันนี้มาดูกันค่ะแนวหน้าเขาลงเอาไว้บอกว่า4วันดับ226ศพอุบัติเหตุปีใหม่ 1,906 ครั้งเจ็บ 1,894 กทมเนี่ยตายสูงสุดนะคะ แล้วก็ในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ลงเอาไว้บอกว่าวันที่4ดับอีก73สะสม226รายคดีเมาขับพุ่งค่ะ หน้าหนังสือพิมพ์ ในอีกฉบับหนึ่ง ก็จะเป็นวันนี้นะคะ เป็นในหน้าหนังสือพิมพ์มติชนที่บอกว่า7วันอันตรายดับแล้ว226เมาแล้วขับทะลุ 2,400 คดี ในข่าวสดค่ะ4วันปีใหม่ดับ226กทมตายเยอะสุด4สายหลักติดหนึบแล้วคนแห่มุ่งหน้าเมืองกรุงวันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะตามหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาจะลงภาพของประชาชนที่เริ่มจะ กลับเข้ากรุงเทพเนี่ยนะคะหลังจากที่กลับไปเยี่ยมบ้านในช่วงวันหยุดปีใหม่แล้วก็ไปท่องเที่ยวนะคะในช่วงวันหยุดปีใหม่เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มจะทยอยเดินทางกลับมาละและนะคะก็จะเห็นภาพของสภาพการจราจรบนถนนสายเอเชียแล้วค่ะก่อนขึ้นต่างระดับบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขาเข้ากรุงเทพเนี่ยประชาชนก็เริ่มจะแห่เดินทางกลับมาแล้วนะคะวันนี้ก็จะมีภาพของบรรยากาศต่างๆเหล่านี้เนี่ยขึ้นหน้าหนึ่งกันอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ค่ะแต่ว่าในส่วนของตัวเลขของผู้ฟังตัวเลขในช่วงระหว่างวันที่ 29 ธันวาถึงวันที่ 4 มกราคมเนี่ยก็มีการแถลงออกมาจากทางคุณนิรัตน์นะคะพงษ์สิทธิถาวร รองปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะสรุปนะคะอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยในช่วง 4 วัน ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุรวมทั้งสิ้นเนี่ย 1,906 ครั้งค่ะผู้เสียชีวิตนะคะ226 รายผู้บาดเจ็บเนี่ย 1,894 รายโดยจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดนะคะก็คือเชียงใหม่ค่ะ 74 ครั้งจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดคือกรุงเทพ 14 รายจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดคือเชียงใหม่ 70 คนและจังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตก็มีนะคะ35 จังหวัดค่ะคุณผู้ฟัง และทางคุณบุญธรรมนะคะเลิศสุขีเกษมค่ะอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในฐานะที่เป็นเลขานุการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนก็บอกว่าในวันที่ 2 มกราคมค่ะคาดว่าจะมีประชาชนบางส่วนทยอยเดินทางกลับทำให้เส้นทางหลักที่กลับเข้ากรุงเทพนะคะแล้วก็จังหวัดใหญ่ๆในภูมิภาคต่างๆเนี่ยมีปริมาณรถเพิ่มขึ้นประกอบกับนะคะความอ่อนล้าของผู้ขับขี่ก็ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุจากอาการง่วงหลับในขณะที่อีกบางส่วนนะคะก็ยังคงท่องเที่ยวเฉลิมฉลองกันอยู่ในพื้นที่เพราะฉะนั้นนะคะทางด้านของ ศูนย์ อำนวยการนะคะศูนย์อำนวยการ ความปลอดภัยทางถนนเนี่ยเขาก็เลยประสานกับจังหวัดให้สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็อาสาสมัครอำนวยการจราจรค่ะและก็ดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนตลอดเส้นทางเลย โดยให้ดำเนินมาตรการดูแลความปลอดภัยในการเดินทางแบบเข้มข้นและก็ต่อเนื่องโดยปรับแผนนะคะเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจบนเส้นทางหลักสายรองและก็จุดเสี่ยงอันตรายและค่ะที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งรวมไปถึงเพิ่มความถี่ด้วยนะคะผู้ฟังคะเพิ่มความถี่ในการจัดตั้งจุดตรวจบนเส้นทางหลักทางร่วมทางแยกก็เพื่อชะลอความเร็วรถแล้วก็ประเมินความพร้อมของผู้ขับขี่แล้วก็เน้น เน้นในการกวดขันพฤติกรรมเสี่ยง แล้วก็การใช้อุปกรณ์นิรภัย โดยเฉพาะกับบริเวณจุดเสี่ยงอุบัติเหตุ เส้นทางตรงที่มีระยะทางยาวที่มักจะเกิดอุบัติเหตุจากการหลับในก็ยังคงคุมเข้มกันอยู่นะคะสำหรับเส้นทางที่จะเดินทางกลับเข้ามาอย่างกรุงเทพมหานครค่ะ แล้วก็วันนี้ข่าวอีกข่าวหนึ่งค่ะคุณผู้ฟังคะที่ขึ้นหน้าหนึ่งกันอยู่ค่ะ นั่นก็คือการเดินทางกลับนะคะ การเดินทางกลับมาของทีมช้างศึกเลยค่ะ วันนี้ก็จะขึ้นหน้าหนึ่งอย่างในหน้าหนังสือพิมพ์ผู้จัดการลงเอาไว้บอกว่ามาดามแป้งยกแชมป์อาเซียน เป็นของขวัญปีใหม่แฟนบอลไทยค่ะ แล้วก็ยังมีหน้าหนังสือพิมพ์มติชน บอกว่าเจนำหอบถ้วยแชมป์กลับบ้าน รับอบอุ่นแป้ง ปลื้มกู้ศรัทธาคืนค่ะ นี่วันนี้นะคะจะมีลงกันอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์2ฉบับด้วยกันเลยค่ะ ก็เพิ่งจะเดินทางกลับกันมาเนี่ยนะคะ เมื่อคืนนี้แหละค่ะคุณผู้ฟังคะที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะขุนพลนะคะช้างศึกทีมชาติไทยชุดแชมป์ AFF Suzuki Cup นะคะก็ได้เดินทางกลับมาจากสิงคโปร์ถึงบ้านเกิดนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับคว้าแชมป์ฟุตบอลอาเซียนสมัยที่ 6 มาให้กับคนไทยทั้งประเทศด้วย ซึ่งทางมาดามแป้งนะคะคุณนวลพันธ์ล่ำซำค่ะผู้จัดการทีมชาติไทย และก็มาโนโพกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะคะก็นำทัพนักฟุตบอลแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยกลับมาพร้อมกับถ้วยแชมป์ฟุตบอลอาเซียนสมัยที่ 6 ค่ะ หลังจากที่เอาชนะอินโดนีเซียในรอบชิงชนะเลิศด้วยสกอร์รวม 2 นัดเนี่ย 6-2 และนะคะมาดามแป้งผู้จัดการทีมชาติไทยเองก็ออกมาขอบคุณแฟนฟุตบอลทุกคนค่ะแล้วก็สื่อมวลชนสายกีฬาที่มาต้อนรับ โดยบอกอย่างนี้เลยคุณผู้ฟัง บอกว่าขอพูดในนามผู้จัดการทีมช้างศึกชุดนี้ ว่าเราทั้ง 50 ชีวิตเนี่ยไปอยู่ที่สิงคโปร์ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม แชมป์เนี่ยถือว่าเป็นเกียรติประวัติของนักฟุตบอลและก็สตาฟโค้ชทุกคน ซึ่งแชมป์อาเซียนสมัยที่ 6 นี้ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เลยค่ะสำหรับคนไทยเป็นก้าวแรกของพวกเราที่พร้อมจะกอบกู้วิกฤตบอลไทยเนี่ยให้กลับมา และถ้วยนี้ถือว่าเป็นสเต็ปแรกของพวกเราที่จะเดินต่อไปข้างหน้าทัวร์นาเมนต์นี้เราไม่แพ้ให้ใคร แป้งภูมิใจกับน้องๆนักฟุตบอลมาก เราอยู่กันข้ามปีตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมจนถึงวันนี้ ซึ่งเป็นวันที่ 2 มกราคม ขอขอบคุณการเสียสละของนักฟุตบอลและทีมงานสตาฟโค้ชทุกๆคน ทั้งมาโนโพกิ้ง หนึ่งฤทัยสะทองเวียนและจเด็ดมีลาภ และเนี่ยนะคะคุณแป้งนวลพันธ์เองยังบอกอีกด้วยนะคะว่ามือที่จะช่วยเข้ามากู้วิกฤตฟุตบอลไทยก็คือมือของแฟนฟุตบอลทุกคนค่ะ เราขอมอบถ้วยใบนี้เป็นของขวัญปีใหม่ 2565 ให้กับแฟนๆชาวไทย และเราจะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าให้ดีที่สุดนะคะ และสุดท้ายก็ยังได้ขอบคุณพันธมิตรทุกๆคนค่ะที่พร้อมมอบเงินสนับสนุนให้กับทีมช้างศึกนะคะที่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้ ซึ่งอย่างเจธนาทิพย์เองนะคะเจธนาทิพย์สงกสิทธิ์เนี่ย ซึ่งเป็นกัปตันทีมชาติไทยชุดแชมป์อาเซียนนี้ก็บอกขอบคุณนะคะแฟนบอลแล้วก็สื่อมวลชนทุกๆคนที่มาต้อนรับขอบคุณมาดามแป้งขอบคุณเพื่อนๆนักฟุตบอลแล้วก็ขอบคุณเหล่าสตาฟโค้ชทุกคนและขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เสียสละไม่ว่าจะเป็นพี่ตองที่สูญเสียคุณพ่อพี่บอยและเอลิสที่บาดเจ็บขอบคุณทุกๆกำลังใจยังไงก็ตามค่ะคุณผู้ฟังคะสำหรับนะคะพลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยเนี่ยทั้งนักฟุตบอลทีมงานสตาฟโค้ชจะเดินทางไปกักตัวค่ะที่โรงแรมแล้วก็จะทำ RT-PCR test นะคะตามมาตรการป้องกันเชื้อโควิดของทางรัฐและหลังจากนั้นถ้าไม่มีใครติดเชื้อนะคะก็จะเดินทางกลับสู่สโมสรต้นสังกัดทันทีค่ะและนี่นะคะเป็นทั้งหมดค่ะคุณผู้ฟังคะของข่าวคราวประจำวันนี้กับวันแรกเนี่ยนะคะที่เราเจอกันในช่วงปีพุทธศักราชใหม่ 2565 ค่ะก็ลาคุณผู้ฟังไปนะคะพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่เวลาเดิมนะคะพรุ่งนี้ 6 โมงเช้าโดยประมาณเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ